คำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญ เราก็ต้องมีเหตุมีผลใช่ไหมครับพี่น้องครับ ผมต้องกราบเรียนพี่น้องด้วยความเคารพนะครับ วูบแรกเนี่ย ผมรู้สึกเจ็บปวด เพราะรู้สึกว่าคนที่ดีมากคนหนึ่งของประเทศไทย โดยเฉพาะยิ่งท่านเป็นสุภาพสตรีที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็ไม่เคยมีสุภาพบุรุษคนไหนเนี่ย แข็งแกร่งขนาดเท่ากับสุภาพสตรีท่านนี้ ไม่เคยมีสุภาพบุรุษคนไหน ไม่ว่าจะในฐานะเป็นคนสามัญหรือเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนักการเมืองที่จะประกาศอย่างหนักแน่นว่าข้าพเจ้าพร้อมที่จะตายในสนามประชาธิปไตย นอกจากท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยฮะ คราวนี้เนี่ยวูบแรกที่ผมรู้สึก เจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยผมก็ได้คิดขึ้นมา ทันทีเหมือนกันนะครับว่า ครั้งนี้เนี่ย แม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะลงดาบ จะใช้แส้เคี่ยนท่านนายกยิ่งลักษณ์อย่างรุนแรงแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไม่รู้ตัวนะครับ ว่าคุณได้ส่งยิ่งลักษณ์เข้าไปนั่งในหัวใจคนไทย67ล้านคนและคนทั่วโลก 7,000 ล้านคนแล้วครับ ผมไม่ได้พูดด้วยสำนวนนะฮะ ส่งท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยไปอยู่ในหัวใจของผู้คนแล้ว นับจากวันนี้เป็นต้นไปคนไทย67ล้านคนและคนทั่วโลกอีกกว่าหลายพันล้านคนไม่มีใครลืมเลือนยิ่งลักษณ์เป็นอันขาดครับ ผมต้องกราบเรียนนะครับ ยังไม่เคยมีใครในโลกนี้เลยนะ โดนศาลเนี่ย พิพากษา ในเรื่องเดียวกัน ซ้ำซ้อนถึงสองหนมียิ่งลักษณ์นี่แหละคนแรกและคนเดียวในโลกนี้ฮะ ผมไม่อยากจะให้มีคนอื่นอีกต่อไปยิ่งลักษณ์เนี่ย โดนศาลชั้นสูงสุดนะครับ พิพากษาถึงสองศาล ในเรื่องเดียวกัน ปกติหลักนิติธรรมของโลกนี้เนี่ยเขาตราไว้อย่างชัดเจนเลยว่าความผิดหนึ่งเนี่ยนะ ถ้ามีศาลใดศาลหนึ่งที่ได้วินิจฉัยจนถึงที่สุดเป็นศาลชั้นสูงสุดแล้วไม่สามารถนำความผิดดังกล่าวมาวินิจฉัยซ้ำสองได้ครับมันเกิดขึ้นกับศาลรัฐธรรมนูญของประเทศไทยเนี่ยฮะ คุณยิ่งทำสิ่งที่เลวร้ายและยำตำบอลอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ของเราเนี่ยยิ่งสูงส่งในสายตาของสากลโลกทั่วโลกเลยครับ คุณไปลงโทษนายกยิ่งลักษณ์ซ้ำซ้อนเนี่ย เพราะว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ท่านก็ได้วินิจฉัยไปแล้วซึ่งในความเห็นส่วนตัวของผมนะท่านวินิจฉัยไม่ถูกต้องครับ เพราะว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยดำเนินการในลักษณะเป็นการกระทำในทางบริหาร และเป็นการกระทำในทางบริหารในระดับนโยบาย ดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นการกระทำในเชิงบริหารในระดับนโยบายศาลปกครองก็ไม่สมควรที่จะนำเรื่องนี้ไปพิจารณาโดยเด็ดขาดครับในความเห็นส่วนตัวผมนะ ศาลปกครองก็ทำไม่ถูกฮะ แล้วหลังจากที่ศาลปกครองเนี่ยสูงสุดด้วยนะ ก็คือหมายความว่าในกระบวนการพิจารณาคดีทางการปกครองเนี่ยเขาให้มีการพิจารณาสองชั้น ก็คือศาลปกครองชั้นต้นและศาลปกครองสูงสุดแปลว่าในศาลเนี่ย ชั้นของการปกครองเนี่ยศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยและลงโทษท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปแล้วครับแล้วทำไมศาลรัฐธรรมนูญยังบังอาจรับเรื่องของท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปวินิจฉัยซ้ำอีกทั้งที่มันขัดต่อหลักนิติธรรมของทางสากลนะ ไม่มีครับไปดูสิครับผมท้าทายศาลรัฐธรรมนูญเลยนะครับคุณลองไปเอามาที่สักตัวอย่างหนึ่งทั้งอดีตนะปัจจุบันและสืบเนื่องไปในอนาคตด้วยก็ได้ ดังนั้นพี่น้องครับในวันนี้ผมเจ็บปวดฮะ จริงๆเนี่ยนะผมด้วยความเคารพเนี่ย พรรคเพื่อไทยอาจจะมีความเกรงกลัวต่อศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้นเนี่ยคณะรัฐบาลรักษาการปฏิบัติหน้าที่นะครับตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเนี่ยก็เลย ได้มีการพิจารณาเอารองนายกคนที่สองก็คือนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลมาทำหน้าที่แทนท่านยิ่งรักษณ์ที่จริงผมอยากจะกราบเรียนไปยังรัฐบาลรักษาการว่าพวกคุณเนี่ยทำเร็วเกินไปครับที่จริงเราต้องประท้วงศาลรัฐธรรมนูญนะครับโดยการไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ท่านทำเร็วเกินไปครับ ท่านทำเร็วเกินไป ด้วยความเคารพจริงๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยเอาเลยนะ ที่จริงเนี่ยผมเคยกราบเรียนเมื่อวานนี้แล้วผมไม่อยากจะกราบเรียนประเด็นซ้ำ คือหัวใจสำคัญข้อหนึ่งเนี่ยที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ขณะที่ผมพูดเนี่ย ผมคิดว่านะฮะ อนุมานว่า ท่านผู้รักประชาธิปไตยในอิมพีเรียล และทั่วประเทศและทั่วโลกคงจะพอจะรู้แล้วนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัย3ข้อ ผมทบทวนอีกทีก็ได้ คือข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขามีอำนาจในการที่จะรับคำร้องของไพบูลย์นิติตะวันมาวินิจฉัยซึ่งเรื่องนี้สำคัญนะฮะเขาบอกว่าเขามีอำนาจในการรับคำร้อง ซึ่งเฉพาะ ประเด็นแรกเนี่ยผมก็โต้แย้งศาลรัฐธรรมนูญแล้วครับ เพราะว่า นายไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยเขาอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 91 ก็เลยยื่นเรื่องมาให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ผมได้กราบเรียนนะครับว่าระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกับรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญต้องสูงกว่าศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ ศาลรัฐธรรมนูญต้องเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญผมยังยืนยันครับ ผมไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยข้อแรกของศาลรัฐธรรมนูญที่เขาบอกว่าเขามีอำนาจวินิจฉัย คือเขาเตลิดเปิดเปิงไปเรื่องที่ว่ายิ่งลักษณ์ยังเป็นนายกอยู่หรือเปล่ายังทำหน้าที่เป็นนายกอยู่หรือเปล่าเขาไปประเด็นนั้นนะฮะซึ่งผมเห็นต่าง นะครับที่จริงเนี่ยกระบวนการในการยื่นเนี่ยมันก็ไม่ถูกแล้ว ในการพิจารณาทางด้านกฎหมายเนี่ยเขาต้องพิจารณาทั้งสองส่วนก็คือส่วนกระบวนการถูกต้องหรือไม่ ลำพังเพียงเฉพาะเรื่องกระบวนการไม่ถูกต้องก็รับเรื่องไว้พิจารณาไม่ได้แล้วครับและไพบูลย์นิติตะวันก็ผิดกระบวนการครับ แต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกระโดดไปวินิจฉัยในเรื่องเนื้อความเนื้อหา นะครับคือไปวินิจฉัยว่าท่านนายกเนี่ยยังทำหน้าที่เป็นนายกอยู่หรือเปล่า แล้วก็ไปวินิจฉัยบอกว่านายกยิ่งลักษณ์ยังทำหน้าที่เป็นนายกดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีอำนาจวินิจฉัยเพราะฉะนั้นประเด็นแรกเนี่ยผมก็เห็นต่างทั้งสองเนื้อหาเลย ไม่ว่าเป็นเรื่องกระบวนการก็ดีไม่ว่าเป็นเรื่องเนื้อหาทางกฎหมายก็ดีอย่างกระบวนการผมได้กราบเรียนเมื่อวานนี้แล้วนะครับผมต้องกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งมาตรา 91 เนี่ยเขาเขียนไว้อย่างชัดเจน นะครับว่าในกรณีที่สสเนี่ยอยากจะให้สสผู้ใดเนี่ยคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภามีสิทธิ์เข้าชื่อกันต่อประธานแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิก นะฮะแปลว่าถ้าสสเนี่ยเข้าชื่อกัน1 ใน 10เนี่ยนะฮะต้องยื่นให้กับประธานสสนะครับ ว่าสมาชิกสภาพของสมาชิกคนใดคนหนึ่งแห่งสภานั้นก็คือว่าถ้าสสเนี่ยต้องยื่นเพื่อพิจารณาสมาชิกภาพของสสและยื่นต่อประธานสส ถ้าสวเนี่ยต้องพิจารณาสมาชิกภาพของสวและยื่นต่อประธานสวแต่นี่เนี่ยไพบูลย์นิติตะวันมันเป็นสวและมันก็เป็นสวลากตั้งด้วยมันข้ามห้วยมาให้พิจารณาสสยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้อย่างไรครับมันผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 91 กระบวนการก็ผิดอยู่แล้วครับ นะฮะผมจะไม่ลงสู่รายละเอียดมากไปกว่านี้เพราะเดี๋ยวจะเสียเวลาในการที่จะกราบเรียนท่านในประเด็นอื่น ประเด็นที่สองเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งลักษณ์ยังคงความเป็น รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีอยู่ แล้วเขาก็อ้างแบบตีขลุมหรือว่าข้างข้างคูคูอ้างโดยอาศัยการตีความตามอำเภอใจคืออะไรที่ถูกต้องชอบธรรมตามสิ่งที่ตนอยากใช้ก็อ้าง แต่หากว่าข้อความที่มันไม่ชอบด้วย ทัศนะของตนนะหรือสิ่งที่ตนอยากจะหยิบมาใช้ก็ไม่อ้างถึงท่านครับเวลาอ่านกฎหมายต้องอ่านประกอบกันทั้งหมด นะครับถ้าหากว่าไปอ่านมาตรา181นี่นะครับเขาเขียนอย่างนี้นะแล้วผมก็ได้กราบเรียนแล้วผมยังยืนยันทัศนะของผมแล้ววันนี้ยิ่งยืนยันชัดเจนใหญ่เลยเพราะเวลาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาพิจารณาเรื่องนี้นะเรื่องยิ่งลักษณ์เนี่ยพ้นไป1รับเรื่องได้2บอกว่ายิ่งลักษณ์พ้นไปสิ้นสุด3บอกว่ารัฐมนตรีร่วมคณะกับยิ่งลักษณ์ณวันที่พิจารณาโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีพ้นไปด้วย วันนั้นก็คือวันที่6กันยายน 2554 เราเอาคำวินิจฉัยของเขาก่อนนะคราวนี้ถ้าต่อเนื่องจากคำวินิจฉัยของเขาเนี่ยก็จะทำให้รัฐมนตรีในปัจจุบันที่ทำหน้าที่รักษาการอยู่เนี่ยมีเพียง10คนนะครับที่จะต้องโดนคำวินิจฉัยเล่นงานซึ่งในส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยนะฮะ แต่การที่รัฐบาลชุดปัจจุบันนี่นะฮะท่าน ดำเนินการเนี่ยเอานิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลมาทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีแทนนี่แสดงว่ายอมรับไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะที่จริงน่าจะชะลอช้าสักหน่อย คุณน่าจะชะลอช้าสักหน่อยระยะนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องประชุมคณะรัฐมนตรีอะไรก็ได้คุณดูประชาชนในวันที่10พฤษภาที่อักษะเสียก่อนสิว่าประชาชนเขาเรียกร้องอะไรแล้วคุณค่อยตัดสินใจทีหลังไม่ได้เหรอทำไมรีบตัดสินใจตอนนี้เล่า นะครับก็จะมี9คนนะฮะพร้อมกับท่านนายกเนี่ยอีกคนนึงก็เป็น10คนนะที่จะพ้นไปในเมื่อเขาตัดสินอย่างนี้แล้วนะครับคือหมายความว่า รัฐบาลเนี่ยที่รักษาการเนี่ยนะครับเอานิวัฒน์ธำรงมาทำหน้าที่แทนเนี่ยก็เลยทำให้รัฐ เฉลิมอยู่บำรุงกิติรัตน์นรนองยุทธศักดิ์สถิประภาสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนี่ไง ผมเนี่ยเสียใจมากนะ เมื่อวานเนี่ยตอนเย็นเนี่ยที่ปราศัยที่ท่าน้ำนนท์เนี่ยผมได้โทรศัพท์กราบเรียนท่านนะท่านทำภารกิจอยู่ต่างประเทศผมคาดการณ์ของผมนี่ซึ่งไม่ผิด เพียงแต่ว่าการคาดการณ์ของผมเนี่ย มันอาจจะแรงกว่านี้แต่ผมเชื่อว่าการที่เขาไม่กล้าวินิจฉัยแรงกว่านี้เพราะพวกเขานี่กลัวการชุมนุมวันที่10พฤษภาที่เรากำลังจะจัดให้เกิดมีขึ้นเนี่ย คือถ้าเขาไม่กลัวนะเขาล่อ3เรื่องเลยฮะ นี่เขาล่อไป2เรื่องเลยนะแต่เรื่องที่2เขาขยับไปนิดเดียว เรื่องที่2นี่ที่ผมคาดการณ์ว่าที่เขาจะวินิจฉัยก็คือจะให้ รัฐบาลชุดนี้ครม.ชุดนี้พ้นไปทั้งหมดซึ่งมันไม่ได้ที่ผมอธิบายแล้ว ว่าคนผิดเนี่ยนะความผิดลงโทษได้เฉพาะคนกระทำผิดดังนั้นถ้าคุณบอกยิ่งลักษณ์ผิดเนี่ยคุณลงโทษได้เฉพาะครม.ปูหนึ่งวันนี้ก็ออกมาปูหนึ่งแต่ที่ผมคาดการณ์นี่เขาจะล่อหมดเลยฮะเขาจะล่อเอาปูห้าด้วยเพื่อให้มันสูญญากาศแล้วเขาจะว่าไปถึง ข้อที่3ด้วยก็คือจัดให้มีการเลือกหรือคัดสรรนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยใช้172 173โดยอนุโลม โดยอนุโลมเขาหมายความว่าถ้าไม่มีสภาผู้แทนราษฎรก็เอาวุฒิสภามาใช้โดยอนุโลมนี่ไงพวกเขาเตรียมการอย่างเรียบร้อยเลยคือวันที่9เนี่ยเขาจะเลือกประธานวุฒินะครับ คราวนี้เนี่ยผมก็เลยมาตรวจดูว่าที่ผมคาดการณ์มันที่ว่าผิดนี่มันผิดตรงไหนผมก็เลยไปถึงบางอ้อ คือด้านหนึ่งนี่เขาเล่นงานยิ่งลักษณ์นะแต่ด้านหนึ่งเขาไม่กล้าที่จะกินรวบทั้งหมดเพราะว่าเขากลัวการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่10พฤษภาคมที่ถนนอักษาครับ เขาเลยเหลือไว้2เรื่องฮะก็คือล่อเฉพาะปูหนึ่งขณะเดียวกันเนี่ยไม่วินิจฉัยประเด็นที่3เขาบอกยกเนื่องจากไม่มีประเด็นที่จะวินิจฉัยได้ กลับมาประเด็นแรกเนี่ย ขอบคุณครับ <laughs> ไม่เป็นไร นะครับก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าเขาอ้างเนี่ยมาตรา181เขาบอกว่าคณะรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่ง เขาอ้างว่า181เนี่ยพ้นตำแหน่งนี้เขาอ้างว่าเกี่ยวโยงกับ180วงเล็บ1เท่านั้นนะฮะเพื่อโยงไปหา182ไอ้นี่ไงคือที่ผมบอกว่ามุมในการอ่านกฎหมายมุมในการที่จะดึงเอากฎหมายมาใช้เป็นประโยชน์เนี่ยเป็นมุมที่เข้าข้างตัวเองตัดสินคดีโดยใช้อำเภอใจตัวเองแต่ไม่ใช้หลักนิติรัฐนิติธรรมที่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยในอิมพีเรียลครับผมยืนยันนะครับผมพูดมาหลายครั้งแล้วพอผมอ่านหลายครั้งแล้วผมก็ไปนอนคิดนอนตรึง นะตรึกตรองมานานเนี่ยคือ181เนี่ยเขาเขียนว่าคณะรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่ง พ้นตำแหน่งเนี่ยไม่ได้มีคำบรรยายอะไรเลยว่าพ้นตำแหน่งด้วยอะไร ไม่มีคำบรรยายอะไรเลยนะครับคณะรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งวรรคยาวเลยวรรคยาว ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดนะแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายกยิ่งลักษณ์พ้นตำแหน่งก็ยังต้องอยู่ในตำแหน่งต่อไปเพื่อปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ครับนี่ไงรัฐธรรมนูญเขียนไว้ เถียงกับผมสิครับมาเถียงกันเลยเพราะคำวินิจฉัยของคุณเองก็คัดเอาเฉพาะบางท่อนบางตอน คราวนี้ผมเวลาเหลือ5นาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพูดกันได้ทุกวัน ผมนำเอาความรู้สึกของประชาชนเนี่ยมาให้ท่านดูมีพี่น้องจำนวนหนึ่งหลังจากที่ทราบว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยอย่างนี้นะคือไม่ให้ความเป็นธรรมกับท่านยิ่งลักษณ์เลยลำพังเฉพาะหลักกฎหมายธรรมดานะคนคนหนึ่งเนี่ยโดนลงโทษความผิดของเขาอันนี้นะจนถึงขั้นศาลสูงสุดเนี่ยคุณยังมาลงโทษเขาซ้ำสองนี่มันไม่ได้โว้ยไม่ได้ ไม่ได้มันทำลายความยุติธรรมของโลกนี้ และนี่เป็นการกระทำในเชิงบริหารด้วยซึ่งรัฐธรรมนูญก็คุ้มครองตามมาตรา268ผมยังยืนยันนะฮะไม่เพียงเฉพาะ91ที่ผมอ้างนะ ไอ้181เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนอ้างเองอ่ะเดี๋ยวท่านไปดูสิครับเพราะคำวินิจฉัยโดยละเอียดยังไม่ออกมา ผมอ่านดูหนังสือพิมพ์หลายฉบับแล้วพอผมก็นั่งฟังนะฮะผมก็เห็นเลยว่าเขาอ้าง181แต่เขาอ้างแบบเอาประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก181บอกชัดเลยนะครับว่าคณะรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งแปลว่าพ้นตำแหน่งด้วยวิถีทางใดๆก็ตามยกเว้นตายนะ หรือเจ้าตัวลาออก คือถ้าตายเนี่ยหรือเจ้าตัวลาออกคือแสดงเจตจำนงลาออกอย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าตายมันไม่เหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ครับได้ยินไหมครับศาลรัฐธรรมนูญ ถึงคุณมีคำวินิจฉัยนี่สำหรับผมเนี่ย181ยังคุ้มครองครับท่านดูนะฮะผมอยากให้เอาคลิปมาดูเลยพี่น้องเสื้อแดงเรายอดมากเลยนะครับก็คือโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องสุภาพสตรีนี่ไปให้กำลังใจท่านนายกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับขณะนี้ในทัศนะส่วนตัวของผมนะขบวนการล้มล้างประชาธิปไตยนอกจากนายสุเทพเทือกสุบรรณแสดงให้ปรากฏแล้ว สำหรับส่วนตัวผมเห็นว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเที่ยวนี้เป็นการวินิจฉัยที่ไม่ชอบธรรมไม่สอดคล้องไม่สอดรับไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นนี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญอันหนึ่งเหมือนกันครับในการที่จะล้มล้างประชาธิปไตยครับในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เราต้องไปในวันที่10ครับไปปกป้องตอนนี้นี่ยังเหลือปปชนะแล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณพิเชษเนี่ยพงษ์พิเชษบอกว่าเขาจะมาฟ้องนายกอีกแล้วซ้ำสองจะทวงเงิน 3,800 ล้านท่านดูนะฮะมีพี่น้องสุภาพสตรีเราเนี่ยไปให้กำลังใจท่านนายกเราเนี่ยเอาคลิปไม่ทราบ คลิปพอไหมฮะส่งคลิปมาเลยครับให้พี่น้องเราดูนะครับและนายกท่านก็ออกมานะครับแล้วต้องกราบเรียนว่านายกยังไม่ได้พ้นไปไหนนะนายกนั่งอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศและคนทั่วโลกรอวันที่นายกจะกลับมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้ามีเสียงเปิดเสียงมาเลยนะครับ
ท่านนายกครับ คนทั่วประเทศจับตามองหน้าคิดถึงนายกยิ่งลักษณ์ขวัญใจของพวกเราครับ นี่คือความในใจของกลุ่มสตรีทั้งหมด
นายกสู้ๆนะฮะ
กลุ่มสตรีอิสระเสรี ต้องการอยู่เคียงข้างเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นขวัญใจของพวกเรา เราได้กล่าว เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้แล้วว่าจะตัดสินวันที่13เดี๋ยวก็ตัดสินวันที่10เดี๋ยวก็ตัดสินวันที่8ในที่สุดมันมาตัดสินวันที่7กับมันโกหกพวกเรามาตลอด
ก็ผมอยากจะส่งท้าย การปราศัยของผมในวันนี้ นะครับโดยการ มอบประโยคหนึ่งไปยังท่านนายกยิ่งลักษณ์กราบเรียนท่านนายกยิ่งลักษณ์ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ท่านนายกครับ ศาลรัฐธรรมนูญ ได้ส่งท่านนายกยิ่งลักษณ์เข้าไปนั่งกลางใจประชาชนไทย67ล้านคนแล้วครับ แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญได้ส่งท่านนายกยิ่งลักษณ์เข้าไปนั่งกลางหัวใจของประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทั่วโลกแล้วครับท่านนายกไม่ต้องเสียใจเดินหน้าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไปเข้าร่วมการต่อสู้กับประชาชนนะครับท่านนายกครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ